Năn năn năn. Amen, Thank you. Ti ngon, bất kỳ nào? Mam, goa chị. Goa, được hân ông. Ba? Ba, à, ba, nhiều, ba. Ừ, đeo... ừ, bên bà ba. Bên new ba. Bên new ba. Bên new new ba.

ได้หน่อยเปิดไม่เป็น,นอ่ะบายบายทำไมปเปิดไ,ไม่เป็นว่านิวอยากเราก็จพูดเปิดเขาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วจ <laughs> ีบเล่ยเฮ้ยเดี๋ยวไปยึดไปหลงน้ำจุดประจักี๋ยวฉันก่อนขอกินหน่อยเดีด๋ยบ เบ่งะนาต้นไมอาบสุนเยมามเ่ค่ะฮะไข่ไงบ้างครับไมีข่ไข่นกนนแมงก็มีจินดีเฮ้ยจิกินเอาขนมนั้นออาขนมไหนนมีอะไรนะครับ เอาไข่ดีกว่าเอาไข่ทั้งหมดแหละแต่ว่าเอานี้เอาคนละไม้คนลไม้มีไหมเนื้อก็มันละไม่ไม่นี่ไงอ๋อไหนดียวดีวอันนี้คืออะไรเอาก็เอาเลยอันนี้แหนมถูรถจะเอาอันนี้เออจะสินิวังอันนี้ของผมเอาไหนกระไม้เอาไหมถูไม้พายุเฮ้ยถูไม้ตั่วถูตะบาา เยอะทำไมแต่ตัวมัอน,นอันนี้อะไรอันนี้แหนมแหนมทุมาอทุ้กตัวม,มเออเอมึงมึงจนะเอา,ขาไข่จะเอาไขา่เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปี่นเอาเป็นภาพไข่น,น,ขขนกทุทุกมือไงเอาไวาเลยอันนี้ก็อร่อยอขายขาย่อืมข่ ไข่ไข่มะม่วงจีจกลองเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เท่าไหร่ครับห้าห้าหนเนี่ยไข่นี่อเน่นี่นี่อพอไข่กระโดดเท่าไรเนี่ยเอาเลยหนึ่งไหมพี่ให้เจ็ดอันเออเอาเลยหนึ่งก็ได้เอาเลยหนึ่งเขาเจ็ดอันอ๋อสามี่ห้าห้าเจ็ดอันแล้วก็ต้องเอาอีกสอย่างใช่ไหมสองอย่าง อ,อันนี้อะไรอันนี้หนังไก่ไข่น้ำแบะพี่ขวดแก้วละสิบบาทโอเคนวนพักแก้วป่ะนี่ <hei S 1> น <conduct> อ <coworkers guessed. S 3> ะไรบ้างชาเขียวกับโกโก้เอาชาเขียวเขาละสิบบาทเนาะทาไมเล่นแบบนั้นหรอ ทำดว้อทำดึ้อไปไปยังไม่ไปซื้อกล่องให้พวกเธออยู่เน okay. ี yes. ้ยกคขอบคุณมากนะคะครับอกน พี่บช่วยกิดทั้งหมดกี่บาทนะพี่บิ๊กเบอร์สิบบาทขอบคุณครับขอบคุณพี่บิ๊กก่อขอบคุณครับวบ้ด้ขอบคุณพี่บิ๊กเหรอวเขียว้วเะครับ